มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้นกันใหม่ นี่เริ่มต้นกันใหม่นี่เลย อืม อร่อยเหลือเกิน แซ่บมาก กินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะทุกคน นี่เส้นวุ้นเส้นอร่อยอร่อย สุดยอด <laughs> ยังร้อนอยู่เลยยังร้อนอยู่เลย อืม อร่อยมากก่อนเข้าสวนทุกคน มื้อเช้ามื้อเช้ากินร้อนๆก่อนเลยเป็นไข้ไงเลยเลือกที่กินร้อนๆลูกชายบอกอร่อย หนูเพิ่งลองกินกระปุกแรกสั่งมาหกกระปุก แซ่บจริงๆ สุดยอดนี่เลย ก่อนจะเข้าไปตัดหญ้านะคะ นี่ อร่อยอร่อยมาใหม่แล้ว เมื่อกี้โดนปิดกั้น นี่ อร่อยจริงๆ มื้อเช้ามื้อเช้าขอสดร้อนๆก่อนเลย สวัสดีนะคะทุกคน อืมสุดยอด ขับไปตัดหญ้าสักชั่วโมงก่อนเนาะ อร่อย สวัสดียามเช้าค่ะ โหกระปุกนึงก็ถือว่าเยอะนะทุกคนเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเอาน้ำตกหมู กับเส้นวุ้นเส้น อือแซ่บ ไล่หวัดเลยแต่เช้า อืม ไล่หวัดแต่เช้าอร่อย สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงทำอะไรกันอยู่เอ่ยยามเช้าก็อย่างนี้ประมาณสิบโมงครึ่งแหละหนูได้ออกมาเนี่ย อร่อยจริงๆ แซ่บ อ้วน อ้วนเองทำอะไรวะ อ้วน อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยทั้งไงวะ อ้าว สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับมา ตำน้ำพริกเดี๋ยวเข้าไปตัดหญ้าก่อนนะเดี๋ยวจะตำน้ำพริกกินกันวันนี้ มื้อเช้าฉลองก่อนเลยหิวแล้วตื่นมาหิวเลยอะ ตื่นมาแล้วก็หิวเลย ตื่นมาหิวเลย เริ่มอิ่มแล้วใกล้หมดกระปุกแล้ว เฮ้ยเอียงหัวแล้ว สวัสดีค่ะ ใกล้หมดกระปุกพอดีเลย ก่อนเข้าสวนเดี๋ยวจะเข้าสวนแล้วนะไปตัดหญ้าตั้งหน่อยนึง อากาศร้อนร้อนร้อนมาก แต่เช้าเลย ฝนก็ไม่ตกกับเราสักทีเลยอยากให้ฝนตกจังเลย ไปตกอยู่แต่กรุงเทพแบบ พิจิตรไม่ตกให้เราสักทีเลย ไม่มีให้ขายอะไรอิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวหนูไปเข้าสวนก่อนนะคะ เดี๋ยวแดดร้อน เดี๋ยวแดดมันจะร้อนกว่านี้ ขอตัวไปเข้าสวนก่อนค่ะ อิ่มแล้ว เองเขาอิ่มแล้วค่ะ นี่มื้อเช้าของเขา นี่เลย อันนี้คือมื้อเช้า อิ่มพอดีเลยตัวเองเข้ามา สายๆว่าจะตำน้ำพริก ตอนเช้ากินอันนี้ก่อน นี่ มื้อเช้ากินสิ่งนี้ก่อนเลยนะคะ สายๆว่าจะตำน้ำพริก แต่ขอตัวไปตัดหญ้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย เป็นไข้ด้วยค่ะหนูอะ